วันนี้มาพบกับรายการ
ตะลอนทัวร์ทั่วคอนถม
วันนี้นะครับเราจะพาไปกิน ร้านแรกเกี๊ยว
แล้วก็ร้านที่สองก๋วยเตี๋ยวสะอาดเสวย
ปิดท้ายด้วยของหวานกับร้าน
อเตเรียครับ
เอ่อพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ
คดีไอ้ป้านอะ
ใบเสียว
เดี๋ยว
ใบเสี่ยว
เดี๋ยว เอาไม่แน่แต่เขาเอาพวกที่ประจวบมากระทืบเขาพวก
เขา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ประจวบมา
เขาไม่ดีทีมที่มอชอด้วย
เขาจะพวกเชียงใหม่แล้วเขาพวกที่เชียงใหม่แล้วเดี๋ยวนี้
อีกพี่อีกเจ็ดวิ
เฮ้ย อะไรอะไรจะ
ทำอะไรพี่ เอาไปทำอะไร
เอามาให้นะ
เอาไปทำอะไรพี่
จะเปิดเพลง
พี่จะเปิดไหม
เขามอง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 พี่เขา
ทำเลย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 ไหม เปิดมาเปิดมาฮะเอาอะไรแล้วมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มทำไม
เอา เอาเลยไม่รักเธอก็ไม่เอา
พี่กูหยอก
แต่รัก
ใครวะโมป่ะ เออ ที่มันชื่ออะไรเว็บอะไรแคปแคปสักอย่าง
เออเฟกครับ
เออ
สไตล์ฟอลอ่ะ
เฟกพี่
อธิบายดิเด่น
ตอนแรกมันแปดนาที
เด่นอธิบาย
ก็คืออย่างนี้สถานที่ที่เจมส์อยู่เนี่ย มันเอยแบบแบบเจมส์อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย เจมส์เป็น เจมส์เจมส์ทำหน้าที่อะไรในในในสถานที่นี้ spy เจมส์ก็ต้องเจมส์ก็ต้องตอแหลว่าแบบ
ต้องตอแหล
เหมือนเจมส์รู้ว่าสถานที่นี้คืออะไร
ไม่เปิดเลยเว้ย
อารมณ์ละ
ยัง
เรียบร้อย
เปิดไฟ
ไอวีเยี่ยไอวี
เฮ้ยกูมีคิวอ่ะ
ผมชื่อวีมแล้ว
เอาพีมเป็นพีมแล้ว
เราลองทำกิจกรรมบนรถไหม
สิบเลยเหรอ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ตะโกนนะตะโกนบอกคนให้สวัสดีแล้วให้เขาสวัสดีกลับอ่ะ
ทำอะไรพี่ไอ้นี่ไม่เหรอ
เจ๊ท
ก็พิมพ์มาเป็นเด็กเสิร์ฟ
ใช่
เอาชนโต๊ะตูมตูมตูมหยอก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 
อ๋อเด็กเสิร์ฟก็โอเค
มึงบูลลี่เพื่อนนะ
กูหยอกพี่กูหยอก
ำเจ๊กูเห็นภาพเลย
พวกมึงชอบบูลลี่เพื่อนนะ
คือคือมุมกล้องอ่ะ อีเจมอีเจมกับอีเฟิร์นดูไม่ดีเลย
เกม แล้วใส่เพื่อป้องกันด้วยอะไรนะ
ไอ้คนต้องขยับทำไอวีเนี่ย
เหมือน เหมือนเฟิร์นเป็นเมียอีเจมเฉยแบบว่าชุดพวกวอลเล่เต็มตัวอะไรเงี้ยก็ร้อยสองร้อยก็มีแล้ว
แล้วไปคิวกี่บาทอะครับ
พันแปดครับ
โอ้โห
ยี่สิบหมื่นไม่ซื้อเลย
แหมมึงอะกูให้ฟรีกูก็ยังเคืองเลย
กูจะบล็อกเบอร์มึงไอคิวคุยกับมึงแล้วไอคิว
สวัสดีค่ะทุกคนลูก ตอนนี้นะคะ คุณแม่มันจะพาไป
สงสัยต้องก็จะถ่ายเอง
โทรศัพท์เรา
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไปผิดรายการ
นั่นมันยิงสักเปล่าวะ
มึงบ่อยมากกูมากินข้าวกับแม่ตอนกลางคืนเนี่ย
มาทำอะไรกลางคืน
กินข้าว โอ้โห
เกม นึกว่าหน้าบุ๊กพี่ หลังบุ๊กไม่ใช่หน้าบุ๊ก
โอ้ยหน้าวุบได้วับวุบวับวุบวุบวุบถึงแม่มึง
อยากกินข้าวหลามหนองมนอะ
แป๊บนึงมึงอยู่นครถม
ไปไปหนองมน
อยู่นครถมอยากแดกน้องมน
พี่โชว์ข้าวหลามหนองในพี่
เป็นยูบายบาย
ไม่ได้จอดตรงนี้มันเป็นรถเมล์เดี๋ยวเราจะโดนตำรวจเรียก
ถูกไม่ได้วะ กูเว้ยเหี้ย
ให้กระโดดรถชนไปเลยมึงอะ
เมื่อกี้ผมเป็นแท็กซี่
ฮะ
เป็นแท็กซี่
ห่วย
กูว่าไม่ใช่แล้ว
ห่วย
เฟกจี๊ป
ได้ได้
กูว่าไม่ใช่แล้ว
กูเป็นคนขับเองได้ ตั้งแต่หนองในเด่น
หนองในต้องมีแล้วพูดเลย
โอ้โห โอ้โหกูนี่จึกเลยตามใจ
จ้าสวัสดีค่ะ
อีมีนกูตามใจมึงแล้ว
พี่มีแฟนแล้วพี่มาตามใจผม
อ้าวเกมเกมไอ้เหี้ยพวกมึงพูดอะไรกันอาจารย์มันให้ติดลบ
ไม่แต่ว่า มันก็ต้องหยาบได้ป่าวะเพราะว่าอาจารย์บอกรายการอะไรก็ได้อะ
เราไปไหนครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก๋วยเตี๋ยวปลาชื่อดัง
เนี่ยหลังกูเนี่ย
บ้านมันแคท
เอาละ
เออ
นึกว่าบ้านมึง
ทีไหมอ่ะ
นี่เราก็มาถึงแล้ว ร้านอาหารหนึ่งร้านของเรา สะอาดเสวย ต้นตำรับลูกชิ้นปลาไร้สารอาหารของคุณเจมส์วันนี้คืออะไรครับ
เออบะหมี่น้ำไม่ผัก
แต่ข้าวมึงอยู่นี่ไอชิปหายมันก็กล้าพูด
พิเศษหมูครับ
น่ากินครับ
เราเราเสียเอง
เชิญทุกคนกินข้าวครับบะหมี่ซี่โครงหมูอบของพันลบ สุดยอดป่ะ สุด เป็นไงครับ คุณเด่นภูมิจากการกิน อย่างนี้เลยคือ อันเท่านี้
อ่านไปแล้วว่า
เอ่อยังไม่ได้แดกละเอียด
เยี่ยม
เฟกแท็กซี่
แท็กซี่
มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
คนไทยแสดง
คนไทย
หน้าคล้ายๆไหมหน่อย
เป็นเฮียอะไรนะเอาแล้วมึง เอาแล้วเจเป็นเฮียอะไร
ไม่ตัวกูเท่ารถเลยวะ
มึงตัวเข้ารถเลยแล้วมึงต้องสำเนียกตัวเองแล้วล่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานที่อันทรงเกียรตินะฮะ
รถอิน ทางขวานี่ไง
อ๋ออัตลีเยอะ
อเตลิเย่ครับ
แปลว่า
ห้องทำงานศิลปะ
ของ
มันเป็นภาษาอิตาลี
ของอาจารย์ปุ้งไปกันเลย
มาครบทุกอย่างนะ เออทำไมเมื่อคืนกูหุ่นไม่อยากกินเลยนะ ที่ไหนมาซองใส่
เรียบร้อยครับ อีเจมส์หันมาหาย ถ้ากินแม่ง
อีเจมส์กลับมาก็คือทุกอย่างหมด
ไม่ต้องมาทำเนียน มึงกินเข้าไปแล้ว จากที่เราทัวร์กินไปแล้ว มีคนบอกว่าไม่อิ่ม และนี่ก็คือร้านโคโค่บี ที่สมาชิกของเราอยากกินนักกินหนา วันนี้มาถึงแล้ว ให้ดูป้ายกันอีกทีหนึ่งโคโค่บีไหมล่ะ รีวิวสิรีวิวสิหันหลังหันหลัง
จะจะไม่นั่งเลยเหรอ
อ่ารายการนะครับ ว้าวว้าว
ร่วมสาบานไหม
อืม อือหือกินอย่างเรียบร้อย
มาคุยกัน
ขอถ้ากินแบบที่อร่อยสุดอือหืออืมอืมอืมกูดกูด
เนี่ยนะคะคุณพิธีกรของเรา กูไม่ให้มันขึ้น
แค่เสร็จปุ๊บก็งั้นมึงขึ้นก่อนเลย มานะครับ ก็ถึงรถแล้วโดยสวัสดิภาพเฮ้
ร้านแรกก็คือร้านเกี๊ยวซ่าใช่ไหม
ครับลาเกียวซ่า
ใช่
ก็เราไปถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งร้านบอกเปิดเที่ยง มันเขียนว่าสิบเอ็ดโมงใช่ไหมแล้วก็ไม่ดูว่าอะไรอะกับเกี๊ยวสิบสองชิ้นก็ถือว่า
ก็ค่อนข้าง นาน
ก็อร่อย
นาน
ครับ
แป้งอร่อยดี
ไอเนี่ยซอสอะอร่อยดีชอบซอสอย่างเดียวซอสอร่อย แต่นานไปหน่อยแต่นานไปหน่อย
เกม
อืมนาน
นานไปเยอะเลยอะจริงประมาณอะไรที่สองร้านอะไรก๋วยเตี๋ยวป่ะก๋วยเตี๋ยว
นานมาก
ร้านก๋วย
หมูตุ๋นอร่อยดีนะครับ แล้วก็น้ำซุปก็อร่อย แล้วก็ลูกชิ้นปลาเป็นทีเด็ดของเขาเลย
ครับ
ให้แปด
เต็ม
ล้าน เอ้ยสิบสิบครับสิบสิบ
ขนมเอ้ยขนมนี้อร่อยมาก
และขนมอร่อยมากครับ
ร้านอะไรนะชื่อร้าน
ชื่อ Atelier ครับกินเค้กกินเค้กอะไรบ้างกิน
ชีสเค้กชีสเค้ก
ชีสเค้กกิน
กับ
toast
lemon tart lemon tart
เออ lemon tart lemon tart ครับ แล้วก
แล้วก็
ขนม็ปัง
ขนมปังเนยนมกับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอ่าอร่อยมากอะไรนะอะไรนะอะไรนะอันนั้นอะชีสชีสเค้กแบบเลิศอร่อย
ชีสชีสเค้ก
แต่ว่าราคาก็
แต่ว่าคุ้มค่าครับ
ไม่ไม่หนัก
แต่คุ้มค่าเออ
ราคาคุ้มค่าครับ
ไม่ไม่ไม่หนักกลางๆก็กลาง
แต่อร่อย ก็
ก็ถือว่าถูกนะเพราะว่าราคาในกรุงเทพอาจจะแพงกว่า
ราคาก็คือว่าพอพอรับได้ก็รับได้
ๆอืม
ก็น้ำมีน้ำอะไรวะ ชาเขียว ชานมแล้วก็
โกโก้
เป็นไงน้ำ
อร่อยครับอร่อยดี
อร่อยครับ สุดยอด
ดีเข้มข้น
บวกบวก
เข้มข้นเออ
อันที่สี่ค่ะ
ร้านที่สี่โคโค่บี
ร้านสี่โคโควีเป็นอาหารเกาหลีแล้วสั่งอะไรนะ สั่งต๊อกชีส
สั่งไก่ทอด
อืมไก่ทอดหลัก
แล้วก็ไก่ทอดซอสน้ำผึ้งกับซอสพริกเกาหลี
เออ
ก็ซอสพริกเกาหลีแบบเลิศ
นั่นแหละ
very good ใครอ่ะ
ยอดอร่อย
อ่ะ
ใช่
ก็มีความเกาหลีครับ
ใช่อร่อย
ก็ถ้าใครอยากลองชิมก็ไปรับประทานกันได้ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลากันแค่นี้
แล้วก็จบแล้ววันนี้ ลาไปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบขอบคุณร้าน ร้านเกี๊ยวซ่า ร้านสะอาดเสวยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
ใช่
ปาริเย่
อาตาลิเย่
แล้วก็สุดท้ายร้านโคโค่ปีขอบคุณรถ
ชอบตรงนี้มากกว่า
รถคันนี้ที่พาเราไป
เฟซจิ๊บ
ใช่
เบรกจิ๊บแม่งอะ
ขอบคุณ Special Guest Worm ขอบคุณอาจารย์รุจนาที่ทำให้เราได้กินในวันนี้
วันนี้นะครับก็
บายบาย
บายบาย
จัดสบาย